สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโอ๋นิสสันนะคะ วันนี้เรามาจัดบูธแสดงรถที่โลตัสกำแพงแสนนครปฐมนะคะ กับโปรโมชั่นดีๆของประจำเดือนนี้ของคลิกนะคะ เดือนนี้คลิกเรานะคะ โปรโมชั่นพิเศษออกรถวันนี้ดอกเบี้ยเพียง 0%เท่านั้นนะคะ และเพิ่มประกันรถนะคะจาก 5 ปีเป็น 7 ปีนะคะ ระบบ e-power รับประกันจาก 5 ปีเป็น 7 ปีเหมือนกันนะคะ และเพิ่มบริการช่วยเหลือฉุกเฉินถึง 7 ปีกันเลยนะคะโปรโมชั่นพิเศษเดือนนี้นะคะ เรามีแถมเซฟเซฟค่าบำรุงรักษาให้ด้วยฟรี 5 ปีกันไปเลยนะคะ 100,000 กิโลค่ะ ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้นะคะ ทักมาคุยกับโอได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ